ลำดับต่อไป เป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชน นำกล่าวคำถวายสังฆทานคือ กัลยาณมิตรดาราวัน เย็นพินโยสุข และกัลยาณมิตรฉัตรไทยไกรชู พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัพบุรุษ ย่อมให้ทาน เช่นข้าวและน้ำ ที่สะอาดประณีต ตามการสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้น ได้ชื่อว่า ให้ฐานะห้าประการ แก่ปฏิคาหก ดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ และให้ปฏิภาณ ผู้ให้ ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญเท่านั้น ที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการัง กะโร มาเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สาปาริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวาร
พร้อมด้วยบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ แล้วพวกเราก็ตั้งใจรับพรพระคณะ ด้วยการนำใจของเราจดอยู่ที่ศูนย์กลางกาย พร้อมกับระลึกถึงบุญที่เราได้ทำในวันนี้ บุญที่เกิดขึ้นจากการที่เราได้เจริญสมาธิภาวนา บุญที่เราได้ตั้งใจถวายสังฆทาน ให้เราระลึกถึงบุญที่เราได้ทำ บุญก็จะรวมกันเป็นดวงบุญใสบริสุทธิ์สถิตอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ดวงบุญดวงนี้จะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตทั้งมวล ซึ่งเราจะได้ระลึกถึงบุญที่เราได้ทำ พร้อมกับระลึกด้วยใจกตัญญูบูชาต่อครูไม่ใหญ่ ที่ท่านได้ ทำให้เราได้มีโอกาสได้ทำบุญกันในวันนี้ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัย มีแต่ความสุขเป็นนิรันดร์ ส่วนตัวเราใจจดนิ่งอยู่กลางดวงบุญ แล้วก็นึกถึงญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชนทุกท่านรวมกันไว้ที่กลางดวงบุญดวงนี้ ระลึกถึงทุกคน ให้บุญรักษาให้มีแต่ความสุขความเจริญในชีวิต รวมทั้งตัวเราและครอบครัว ทุกๆคนก็มีแต่ความสุขความเจริญ ปฏิบัติธรรมก็ขอได้เข้าถึงธรรมเข้าถึงพระธรรมกาย จะทำการงานสิ่งไรก็ขอให้ประสบกับความสำเร็จ ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองกันทุกๆคน ขอให้บุญรักษาให้เป็นไปดังสัจวาจานี้ ทุกๆประการ จดใจนิ่งๆรับพรพระกันนะจ๊ะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที คายุโกภวสัพพิ
ติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค
วินัส
สตุมาเตภวัต
วัน
ตรายโย สุขีที
คา
ยุโกภวสัพพิ
ติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค
วินัส
สตุมาเตภวัตวันตราย
โย
สุขีทีคายุโกภวะ ภิวาทนาสีลิสนิจัง อาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา
วัฏฐาน
ติอายุวันโน สุขั ง ปะลัง สัพพพุทธานุภาเว นะสัพพธัมมา นุภาเว นะสัพพสังฆานุภาเว นะพุทธ
รัตนัง
ธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินัง
รัตนา
นังอนุภาเว นะจตุราสีติสหัส
สธรรม
มขันธานุภาเว นะปิตกา
ตยา
นุภาเว นะชินะสาวกานุภาเว นะสัพเพ เต โรคาสัพเพ เต
พยา
สัพเพ เต อันตรายาสัพเพ เต อุปัฏฐวาสัพเพ เต ทุนนิมิตาสัพเพ เต
อวมัง
คลาวินัสสันตุอายุวัฏโก
ธนวัฏ
ทโกสิริวัฏโก
ยส
วัฏโกภลวัฏโก
วัน
นวัฏโกสุขวัฏโก
โหตุสัพ
พทาทุกขโรคพยาวิ ราโสกาสายตุจุปัฏ
ทวา
อเนกาอันตราย
า
ปิวินัสสันตุจเตชะสา
ชยสิทธิธนัง
ลาภังโสทิภาคยังสุขังพลัง
สิริ
อายุจวันโนจะโพคัง โอทิจยสวาสตวาสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ
พเท
วตาสัพพพุทธานุภาเว นัสทธาโสติภวัน
ตุเต
ภวตุสัพพมังคลัง
รา
คันตุสัพพเทวตา
สัพพ
พธัมมา นุภาเวนัสทธัง
โส ทิ
ภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คลัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเว นัสทธา โส ทิภ วันตุเต
สาธุ
ก็ขอเชิญทุกท่านตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม
สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
อิจฉิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิจตุ ขอความตั้งใจขอความปรารถนาของท่านทั้งหลายจงสำเร็จโดยเร็วพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งหลายทั้งปวงจงเต็มบริบูรณ์ จันโทปนรโสยถาดุจจันในดิถีที่สิบห้าคือจันเพ็ญ มณิโชติระโสยถา หรือดุจดวงแก้วมณีโชติรสเทิน
สาธุ เรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ